ทุกคนเพิ่งเห็นมาถึงบ้านเมื่อกี้นะคะ เพิ่งเลิกงานนะคะ วันนี้ไปดูแลผู้พิการตามบ้านมา ทุกคนรู้ไหมกลับถึงบ้านเราไม่เคยสังเกตเลยว่า ต้นที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยมันออกลูกเต็มเลย เพิ่งมาเห็นวันนี้ตอนจอดรถใต้ต้นนะคะ เรามีต้นบลูเบอร์รี่นะคะ หรือว่าต้นหม่อนบ้านเราเดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวกลับ ทุกคนดู ทำไมมันดกขนาดนี้ โห นี่กล้องเราซูมไม่ได้นะ ถ้าซูมได้นี่จะเห็นตรงยอด ตรงยอดทุกยอดเลยคือแบบ ลูกมอนเบอรี่หมดเลยทุกคนดู ทุกกิ่งเลยนี่ไม่มีใบนะ ใบมันเพิ่งจะแตกออกแล้วคือใบมันร่วงเนาะก่อนอันนี้ก็คือมันเป็นฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมมันก็ร่วงร่วงร่วงแล้วมันก็กำลังปลิใบ แตกใบอ่อนใหม่นะคะ แต่ว่าใดๆคือ ลูกออกทุกก้านทุกกิ่งนี่คิดดูถ้ามันสุกอ่ะมันอันนี้ก็คือพันธุ์ใหญ่นะ จะบอกว่าลูกใหญ่มาก ลูกแบบพันธุ์เท่านี้ ขนาดนี้เลยลูกมันเวลามันโตมันสุกมันจะเป็นสีม่วงดำปิดแล้วก็หวานมากนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวรอติดตามตอนที่มันสุกเต็มต้นนะ ว่ามันจะสวยขนาดไหนอู้ยดกมากค่ะมีทุกกิ่งทุกก้านทุกยอดน่ะ ทุกยอดน่ะคือออกหมดเลยนะนี่ ถ้าซูมอาจจะเห็นชัดนี่ค่ะ ว่าไม่ค่อยได้เห็นชัดเท่าไหร่นะ